สวัสดีครับ คำภาษาไทยในภาษาเขมรวันนี้ขอเสนอคำว่า กลิ่น คำนี้เขมรออกเสียงว่า เคลิน เคลิน เว็บเขมรแจ้งว่ามาจากภาษาไทย คำศัพท์ต่างๆที่ใช้อยู่ในเขมร คำไหนที่มาจากภาษาไทย ดูไม่ยากครับ ถ้าเห็นตัวอักษรสอเสือ แสดงว่าเป็นคำที่มาจากเสียม คือมาจากภาษาไทย ผมจะนำคำไทยที่ใช้ในภาษาเขมรมาเสนอไปเรื่อยๆ ความหมายในพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทย ราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายไว้ว่า กลิ่น เป็นคำนาม หมายถึง สิ่งที่รู้ได้ด้วยจมูก คือ เหม็น หอม และอื่นๆ บางทีใช้หมายความว่า เหม็น เช่น ของสิ่งนั้นมีกลิ่น กลิ่น อีกคำ เป็นคำนาม เป็นชื่อพวงดอกไม้ร้อย มีรูปแบบประกอบด้วยอุบัติ ถ้าทำให้ผูกแขวนคว่ำลงมา เรียกว่า กลิ่นคว่ำ ถ้าทำให้ผูกแขวนตะแคง เรียกว่า กลิ่นตะแคง คนไทยรู้จักคำว่า กลิ่น และความหมายของกลิ่นมานานแล้ว เช่น กลิ่นอับ กลิ่นตัว กลิ่นเหม็นหืน กลิ่นหอม กลิ่นเครื่องปรุงอาหาร สเปรย์ดับกลิ่น ผมนำภาพที่มีคำว่า กลิ่น หลายๆ แบบมาให้ดู คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ คำว่า กลิ่น ในภาษาไทย ในกัมพูชาก็นำไปใช้ด้วย ความหมายเหมือนกันแหละครับ ผมจะนำรูปมาให้ดู มีหลายรูปแบบเหมือนกัน กลิ่นเสน่ห์ กลิ่นหอมรสชาติอร่อย กลิ่นหอม เหตุใดถึงว่าเรามีกลิ่นเหม็น วิธีบำบัดกลิ่นตัว กลิ่นหอมดีต่อสุขภาพหรือไม่ กลิ่นมรณะ เนื้อเพลงกลิ่นดอกมะลิ กลิ่นดอกมะลิ กลิ่นจากท้องนา โอ้ กลิ่นหอมของดอกมะลิ มะลิเปรียบเหมือนดอกไม้ของแม่ กลิ่นดอกเสน่ห์หมายถึงความรัก กลิ่นดอกมะลิ โอ้ กลิ่นจำปี กลิ่นจับนาสา เจ้าของกลิ่นแก้ม กลิ่นเอยกลิ่นตัว กลิ่นสาวผิวดำ จากกลิ่นลำเจียก ลำเจียกก็เป็นคำยืมจากไทย รวมทั้งชื่อขนมลำเจียกด้วย ขนมนี้ผมกินมาตั้งแต่เด็ก ขนมคล้ายๆกับขนมลำเจียก พบในอัสสัม ถิ่นไทยอาหม ภาพดอกลำเจียกโบราณที่ปราสาทภูมิโปน จังหวัดสุรินทร์ หลังไม่ออกดอกมา หนึ่งพันสามร้อย ปี ปราสาทภูมิโปนเป็นปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้ผมนำคำไทยในภาษาเขมรมาเล่าให้ฟังคือคำว่ากลิ่น
ក្លិន។
นอกจากคำไทยในภาษาเขมรแล้ว ยังมีหนังสือหลายเล่มเขียนว่าคำเขมรในภาษาไทย ผมจะนำเสนอว่าที่ถูกต้องคือคำขอมในภาษาไทย เพราะภาษาเขมรเลียนแบบไปจากภาษาขอมที่พูดกันอยู่ในสามจังหวัดอีสานใต้ ผมจะนำคำขอมในภาษาไทยมาเสนอไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนไทยเข้าใจถูกต้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ